เจริญพร ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีจิตเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัยมั่นคงอยู่ในคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆท่าน ในห้วงพรรษานี้ ท่านญาติโยมบางคนก็นิยม บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลในการทาน ในการกุศลมากมาย ฉะนั้น การทำบุญ ต้องใช้สติและปัญญา ต้องดู ว่าสิ่งที่กระทำไปนั้นเป็นประโยชน์ก่อชีวิต เป็นประโยชน์ก่อสาธารณกุศลมากน้อยเพียงใด อย่าทำเพียงสักแต่ว่าทำ ทำแล้วต้องให้เป็นไปเพื่อประโยชน์เป็นไปเพื่อสงเคราะห์เป็นไปเพื่ออุปถัมภ์ ให้มีคุณประโยชน์จริงๆในพระพุทธศาสนา เมื่อครั้งที่แล้วได้พูดว่าการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล เป็นเรื่องที่ดีเป็นเนื้อนาบุญของทุกชีวิตทุกรูปทุกนาม เพราะคนอยู่ได้ต้องอาศัยบุญ ถ้าไม่มีบุญอยู่ไม่ได้ บุญก็คือความดีคือความซื่อสัตย์ความซื่อตรง ความเป็นคนที่ตรงไปตรงมา ไม่เป็นคน หน้าไวหลังหลอกไม่เป็นคน ที่ปิดบังอำพราง คนที่จะเป็นคนดีได้ต้องเปิดเผย เปิดเผยในสิ่งที่ควรเปิดเผย แสดงสิ่งที่ตนควรแสดงให้ปรากฏโดยเฉพาะ บุคคลผู้จะเป็นผู้นำ ในศาสนาก็ดีผู้นำในท้องถิ่นก็ดีผู้นำบ้านเมืองก็ดีผู้นำครอบครัวก็ดี ต้องเป็นผู้มีเอกภาพ ในการเป็นผู้นำ คนเป็นผู้นำต้องรับผิดชอบ ทั้งส่วนตนและส่วนรวม การรับผิดชอบส่วนตนต้องสะอาด ไม่มีปมด้อย ต้องว่ากันตรงไปตรงมาอย่างสุจริตบริสุทธิ์ ไม่มี อำพรางในเรื่องใดๆนี่เป็นเรื่องของความจริงเป็นเรื่องของบุญ บุญนี่พูดถึงเรื่องความจริง ตามอนุบุพพิกาถา ว่าโดยเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ เรื่องนิพพาน เหล่านี้พระพุทธเจ้าจึงสอนอย่างนั้นเพราะฉะนั้น การที่เราทุกคนจะทำบุญก็ต้องดูเนื้อนาบุญที่มันดี ถ้าเนื้อที่นาบุญดินไม่ค่อยเป็นเรื่องก็อย่าไปทำ ทำให้นาที่ดีๆเนื้อที่นาดีๆหว่านพืชลงไปมันก็จะได้งอกเงยงอกงามขึ้นมาเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่ชนอื่นชีวิตบุคคลอื่นต่อไป อย่าทำบุญเพราะเกาะติดกระแส อย่าทำบุญเพราะหลงว่า อันนี้เป็นบุญแท้ บุญนะมันอยู่ที่ใจเราเนี่ยญาติโยม บุญไม่ใช่เกิดขึ้นที่พระนะ ไม่ใช่พระมีหน้าที่ให้บุญโยมได้นะ พระไม่มีหน้าที่จะให้ บุญอะไรโยมได้เลย พระมีหน้าที่อัญเชิญศาสนธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า เป็นพระวินัยก็ดีคือเรื่องศีล เป็นพระ ธรรมก็ดีเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาสู่ท่านญาติโยม มาขยายความมาชี้แจงแสดงให้ญาติโยมทำความเข้าใจ ส่วนญาติโยมจะประพฤติปฏิบัติเช่นไร ก็ให้มีสติปัญญาของโยมนั่นเอง บุญจึงจะเกิดขึ้น บุญเกิดขึ้นเพราะทวารทั้งสามกายทวารสุจริตวจีทวารสุจริตมโนทวารสุจริตนี่เป็นบ่อเกิดแห่งบุญเป็นบ่อเกิดแห่งมรรคผลและนิพพานนำไปสู่สวรรค์ มรรคผลนิพพาน ส่วน สิ่งที่จะต้องงดสิ่งที่จะต้องไม่ให้เกิด ก็คืออกุศลกรรม มาบท10คือกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ทั้งสามอย่างนี้เป็นบ่อเกิดแห่ง นรก อบายภูมิ บุคคลใดตกหลุมเป็นทาสของ ตัว สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาครอบงำอวิชชาคือความมืดบอดความไม่รู้ นี่แหละ ทำให้คน ไม่ทำสิ่งใดแล้วไม่ได้ผลเพราะความ มีอวิชชา อวิชชาเนี่ยนะ มันเป็นความมืดบอด เหมือนญาติโยมทั้งหลาย ลองคำนึงอุปมาคิดเอาเองเถิดว่า ในโลกนี้มีถนนอยู่สองเส้น ที่พระพุทธเจ้าทรงเทียบเคียงและยกขึ้นเป็น อุทาหรณ์สอนแก่บรรดาท่านญาติโยมเวนยกรสัตว์โลกทั้งหลายว่า ถนนเส้นหนึ่งนะ มืดบอดไม่มีแสงสว่างเลย แต่ถนนอีกเส้นหนึ่งนะสว่างถนนเรียบ เห็นได้ไกล อันนี้นะควรที่จะเดินไปในทางสายนี้ สายที่มืดบอดก็คือตัวอวิชชา ครอบงำจิตใจ ให้ในทำในสิ่งที่ไม่ดีให้คิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีเรียกว่าเป็นทุจริต ทางกายทางวาจาและทางใจส่วนที่พุทธเจ้าท่านให้เดินถนนสายสว่างสายแจ้ง ก็เพื่อไม่ให้ตกหลุมตกล่องพลาดตกถนนไปก็คือถนนฝ่ายกุศล คือการทำความดีด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต สิ่งที่มนุษย์ต้องมีก็คือ สร้างสะสมความดีด้วยศีลด้วยทานด้วยภาวนา ด้วยสมาธิด้วยปัญญา สิ่งที่มนุษย์จะต้องรีบทำก็คือการสร้างมโนธรรมให้มีในจิตใจของตน สิ่งที่มนุษย์จะต้องจดจำก็คือบุญคุณ บุญคุณ จะต้องจดจำ บุญคุณชั้นพื้นฐานเป็นปัจจัยการชีวิตก็คือ พ่อและแม่มีพระคุณ ยิ่งกว่าชนอื่นใดคือเป็นผู้ให้ชีวิต แก่เรามา เรามีวันนี้ณวันนี้ได้ มีรถมีบ้านมีที่ดินมีทรัพย์สินเงินทอง ได้นั่งอยู่สุขสบายก็เพราะว่า บิดามารดาพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดเรามาเราจึงมี ที่นาคือตัวเราได้กระทำประกอบกิจในสิ่งที่ดีงามได้ และจึงเจริญได้ณวันนี้ อันนี้เป็นสำคัญที่สุดรองลงมาก็คือแผ่นดินที่อยู่อาศัยซุกหัวนอนทำมาหากินเราต้องมีความกตัญญูต่อแผ่นดินเกิดมาตุภูมิ หรือไม่ใช่มาตุภูมิแต่ได้มาพึ่ง ใบบุญในโพธิสมภารเจ้าแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกยุคทุกสมัยเพื่อทำมาหากิน เราก็ต้องรู้คุณ ของแผ่นดินและรู้คุณขององค์พระราชามหากษัตริย์ไม่คิดจะอกตัญญูไม่คิดจะทำลายและไม่คิดที่จะทรพีแผ่นดิน และทรพีสถาบัน โดยหลักสืบทอดจากนั้นที่ดีที่สุดที่สูงที่สุดก็คือต้องรู้คุณค่าของพระธรรม อันเป็นคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และหรือ ในพระธรรมของศาสนาอื่นๆที่ญาติโยมได้เป็นศาสนิกชนในศาสนานั้นๆล้วนสั่งสอนให้ญาติโยมละชั่วทำดี ทั้งนั้น แต่แนวทางการประพฤติการสอนนั้น แตกต่างกันไป ตามหลักพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงวางมุ่ง ตรงสูงไว้คือพระนิพพาน คือละกิเลสตัณหาอวิชชา อุปสกิเลสทั้งปวงโดยสิ้นเชิงความโลภความโกรธความหลงสิ้นเชิงพระพุทธเจ้ามุ่งไปตรงสูงสุดคือ พระนิพพาน เพราะแตกต่างจาก ศาสนาอื่นๆเพราะพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เองด้วยสัจธรรมอริยสัจสี่แล้วมาประกาศรู้เหตุของทุกข์อะไรทำให้เกิดทุกข์อะไรทำให้เป็นทุกข์อะไรทำให้เป็นสุขพระพุทธเจ้าจะมีเหตุมีผลประกอบในหลักธรรมนั้นๆ ที่สำคัญที่สุดก็คือ พระองค์ทรง ชี้แนะในเรื่อง ดับกิเลสโดยสิ้นเชิง ซึ่งญาติโยมอาจว่าค่อนข้างจะยากหน่อยนะสำหรับปุถุชนคนผู้หนาแน่นด้วย กิเลสตัณหาอย่างเราๆ แต่ ขยะมากเราทิ้งทุกวันทุกวันเราปัดทุกวันเรากวาดทุกวันมันไปไม่หมดแต่มันก็ยังดีกว่าเราไม่ได้กวาดอะไรเลย เพราะฉะนั้นการไปสู่พระนิพพานนั้นการละ ความโลภความโกรธความหลงนั้นเป็นเรื่องยากที่จะละได้พูดง่ายทำยากแต่ถ้าเราหมั่นประพฤติหมั่นปฏิบัติมันก็อาจจะได้ไม่ได้ปีนี้ก็ได้ปีหน้าไม่ได้ปีหน้าก็ได้10 ปีหน้า20 ปีหน้าในศีล5 ข้อเนี่ยรักษาปีละข้อ ปีนี้ไม่ฆ่าสัตว์ สมาทานไปเลยปีหน้าไม่ลักทรัพย์ ปีต่อไปไม่ผิดประเวณีปีต่อไปไม่พูดเท็จ ปีต่อไปไม่ดื่มสุราเมรัยเสพ ยาเสพติด กัญชายาเมาบุหรี่อะไรทำนองนี้เราตัดไป ปีละข้อหรือ10 ปีต่อ1ข้อ เราไม่ทันตายหรอกเราสามารถถือศีลห้าได้ครบถ้วนคนผู้มีศีลห้าครบถ้วน บริบูรณ์สะอาดแล้วย่อมมีที่ไปคือ พรหมโลก ไปสู่พรหมจรรย์ในชั้นพรหมโลก และประพฤติตนให้สูงขึ้นไปจนเป็นวิสุทธิเทพ จากวิสุทธิเทพก็ไปเป็นบำเพ็ญเพียรในพรหมจรรย์นั้นจนบรรลุมรรคผลนิพพานไปสู่นิพพานได้เช่นเดียวกัน คำว่านิพพานมีสองระดับนิพพานชั่วคราว นิพพานถาวรนิพพานชั่วคราวคือดับได้ไว มีความโลภเกิดขึ้นเราก็พยายามดับให้ไวด้วยการปลง เครื่องปลงของความโลภก็คือเอาความตายมรณานุสตินี่มาพิจารณา ว่าเดี๋ยวเราก็ตายนี่เอาไปไหนก็นักหนามีพอกินพอใช้พอดำรงชีพไปวันๆก็น่าจะได้นะ เอามาพิจารณาดังนี้ถึงมีเงินก่ายกองแต่เราก็ไม่ได้กินหมดนี่ ข้าวเราเนี่ยนะ อาหารกินได้แค่อิ่มเดียว ส่วนการนอนพักผ่อนก็ได้ อิ่มเดียวได้ตื่นเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นที่เรามีเหลือก่ายกองนี่เอาไปทำอะไร เอาทิ้งไว้ ก็เน่าเปื่อยเอาทิ้งไว้ก็ขึ้นราเอาทิ้งไว้ก็หาประโยชน์ไม่ได้ใน สิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้น เราก็จะต้อง ทำให้เป็นประโยชน์รับให้เป็นประโยชน์ดังนี้เป็นต้น เราก็ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์พิจารณาว่าสิ่งอะไรควรทำสาธารณประโยชน์ที่ควรจะทำในทรัพย์สินของเราโรงพยาบาลโรงเรียน แต่อาตมาว่าในช่วงนี้โรงพยาบาล เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะช่วยชีวิตมนุษย์ทุกๆคนได้โดยเฉพาะเครื่องประกอบการหายใจเครื่อง ฟอก ไตเครื่อง ระบบตรวจเลือดอะไรก็แล้วแต่ละที่เป็นเครื่องที่ช่วยชีวิตมนุษย์เนี่ยน่าทำน่าช่วยน่าซื้อน่าบริจาคไว้ตามโรงพยาบาลที่ไม่มีที่มีแล้วก็เราก็ละเว้นเสียที่ไม่มีเราก็ไปเสริมเติมแต่งเข้าในนั้นเพื่อที่จะได้ช่วยชีวิตคน สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าใช้ทรัพย์ที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ พอถึงเรามีอยู่เราก็ใช้ไม่หมดในเงินทองเนี่ย จงใช้เงินทองใช้สมบัติที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ ต่อผู้อื่น พระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นนะไม่ได้สอนว่าเป็นเพื่อเรานะเป็นเพื่อผู้อื่นเมื่อเห็นผู้อื่นมีความเป็นสุขเราก็สุขด้วย จิตใจของเราต้องชำระให้สะอาดด้วยศีล ด้วยธรรม แล้วเราจึงได้กระทำคิดดีทำดี ที่อาตมา ในช่วงนี้ ก็สังขารก็ล่วงโรยไปเป็นหลักธรรมดาแหละ ของสังขารเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ในขณะที่มีชีวิตอยู่ยังขบฉันอาหารภัตตาหารของญาติโยมอยู่ทุกเช้าต้องเป็น ญาติโยมได้อุปถัมภ์ค้ำชูให้มีชีวิตอยู่รอดในจังหวัดนี้ ก็จะทำการ ทำตามหน้าที่ของตนคือการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอน แต่ละวันแต่ละวันเป็นเวลาบ้างไม่เป็นเวลาบ้างเอาแต่ความสะดวกของสังขารที่ล่วงโรยไปแต่ก็จะทำในงานหน้าที่เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนและสิ่งที่ มีวัตถุประสงค์มาเนิ่นนานก็คือโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชจักรีวงศ์เพื่อความมั่นคงแห่งพุทธศาสนาในดินแดน ภาคใต้ตอนล่างของจังหวัดสงขลา ณ ศูนย์ 90 สมเด็จพระศรีนครินทร์ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ซึ่งอาตมามีเจตนาไว้ว่า ในพื้นที่ 4 อำเภอหลัก ของ จังหวัดสงขลาล่อแหลม จึงควรแก่การที่จะสร้างปูชนียวัตถุ เอาไว้เป็นหลัก ชัยว่าสถานที่นี้ เป็นเหล็กหลังเป็นหลัก เป็นสถานที่กำเนิด มีพระพุทธศาสนา มีปูชนียสถานปักไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้รู้ได้เห็นว่าสถานที่นี้คือแผ่นดินของชาติไทยแผ่นดินไทยให้เป็นเอกลักษณ์ให้เป็นหลักฐานด้านประวัติศาสตร์ในด้านพุทธศาสนาเพื่อยัง ความสมบูรณ์แก่ประชาชน ที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ ถ้าเราไม่ทำไว้ ในรุ่นหลังเนี่ยจะได้ยาก จะไม่มีอะไรเป็นเครื่องวัด ว่า เป็นหลักแหล่งของ คนไทย เวลานี้3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ชน กลุ่มน้อยก็คือชาวพุทธ ซึ่ง สมัยก่อนนะ อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข ไทยมุสลิมอิสลามมุสลิมไทย พุทธอยู่กันอย่างมีผาสุก สมัยก่อนอาตมาไปตรวจงาน แถวนราธิวาสยะลาปัตตานี ก็คนไทยคนอิสลามก็อยู่กันอย่างดีฉันญาติพี่น้อง แต่มารุ่นหลังนี่แหละ พวกยุแยงตะแคงรั่ว บ้าหลักการจนลืมความเป็นจริง ทำให้คนทะเลาะกันทำให้คน ลบกัน เพราะว่า ความจริงมันไม่ปรากฏ และบุคคลผู้ปฏิบัติกฎหมายไม่ทำความจริงให้ปรากฏ และไม่รักษาความยุติธรรม ความยุติธรรมมันหย่อนยาน ความแตกแยกก็เกิดขึ้นความผาสุกก็ แย่ลง เพราะการแบ่งพรรคแบ่งพวกอันที่จริงอ่ะ ญาติโยมจะเป็นไทยพุทธจะเป็นอิสลามในพื้นที่นั้นไม่เกี่ยวแต่โยมเป็นคนไทย ประชาชนคือคนไทย จะออกนอกประเทศต้องมีหนังสือเดินทางพาสปอร์ต หรือมีหนังสืออนุญาตจากประเทศ จึงจะออกจากประเทศไทยได้ จะเป็นเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ใดๆเราคือคนไทย ต้องสำนึกความเป็นไทยให้ได้ เมื่อเราสำนึกความเป็นไทยรู้คุณของชาติรู้คุณของแผ่นดินรู้จักพ่อรู้จักแม่มาตุภูมิของเราเราก็จะไม่ทำลายแผ่นดินนี้เราก็จะไม่ขายชาติคิดทำลายไม่สร้างความแตกแยกความแตกแยกที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ดีหรือที่ จังหวัดอื่นๆในภาคอีสานก็ดีภาคเหนือก็ดีเพราะ พวกแสวงหาประโยชน์เพื่อตน เอาฐานเสียงประชาชน มาเป็นกำลัง ใช้เป็นบันไดก้าวไปสู่อำนาจ เพื่อรักษาประโยชน์แห่งตน จึงทำให้ประชาชนแบ่งแยก โดยที่ไม่คิดชั่วดี ทำอะไรก็ได้การใดก็ได้ให้ได้มา ทำได้หมดนะไม่ว่าอะไรจะถูกอะไรจะผิดอะไรจะมีคุณธรรมไม่มีคุณธรรมทำได้หมดเพราะคนถ้าขาดมโนธรรมขาดศีลซะแล้วเนี่ย ทำอะไรก็ทำได้ เพราะคนตาบอดนี่มองไม่เห็นอะไรก็ทำเรื่อยใครบอกให้ทำอะไรก็ทำใครบอกให้ว่าไงก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นญาติโยมจงยึดหลักสามัคคีธรรม เพื่อจะรักษาชาติรักษาแผ่นดินรักษาศาสนาอยู่ร่วมกันให้อย่างเป็นสุข ส่วนการเล่นการเมืองก็ให้เล่นกันไปให้ว่ากันไปตามอยู่บนตัวบทกฎหมายอย่าให้เกินขอบเขตอย่าให้เกินขอบข่าย ขอบเขตขอบข่ายกฎระเบียบมันมีอยู่ นักการเมืองก็ว่าไป หาเสียงบนพื้นฐานของความเป็นจริง อย่าโกหกมดเท็จอย่าหมกเม็ด และเมื่อได้มาแล้วก็รักษาสิทธิที่ประชาชนมอบให้มา ไปทำความดีให้ประชาชนไปทำประโยชน์ให้ประเทศชาติบ้านเมือง ไม่ใช่นำสิทธิอำนาจประชาชนมอบมาโดยเด็ดขาดแล้วนั้นไปกระทำการเพื่อประโยชน์ตนเพื่อประโยชน์พวกพ้องจนดูน่ารังเกียจ อย่างในยุคปัจจุบันนี้ ข่าวสารดูแล้วเบื่อ ดูแล้วขยะแขยง ว่า นี่หรือคือสิ่งที่ประชาชนให้มาบริหารงานประเทศชาติบ้านเมืองแต่กลับมาแย่งชิงอำนาจมีโทสะ จะมีโทสะจริตมีความโลภมีความโกรธกันพอไม่ถูกใจ ครั้งแรกดีกันก็ อะไรก็ดีไปหมด พอมาภายหลังไม่ถูกใจขัดใจก็ไม่ดีทั้งๆที่ปลาตะข้องเดียวกันนั่นแหละ ถ้ามันไม่ดีมันก็ไม่ดีหมดแหละถึงจะไปใส่ตะข้องใหม่มันก็ไม่ดีหรอกเพราะคนมันไม่ดีแต่พื้นฐาน เพราะฉะนั้นของอะไรที่มีคุณภาพ มันก็ดีในเบื้องต้นนั่นแหละ และท่ามกลางมันก็ดีบั้นปลายมันก็ดีเพราะของดีแต่ของถ้าหากว่าเป็นของเสีย มันก็เสียมาตั้งแต่เบื้องต้นนั่นแหละแต่ไม่แสดงออกไง เหมือนน้ำในโอ่ง เราดูตาเปล่า เราก็มองไม่เห็น ก้นโอ่งว่ามีขยะ มีก้นตะกอนสกปรกอยู่ เราดูเปล่าๆว่าใช้ได้ ไอ้พวกนี้ใช้ได้น้ำโอ่งนี้ใช้ได้แต่พอมือไปคนเข้าน่ะ มันก็ฟุ้งขึ้นตามมือมาเพราะมันไม่มีอะไรไปกวนไงพอตอนนี้พอไปขัดประโยชน์ปั๊บ ไปกวนเกิดขึ้นปั๊บน้ำหมุนปุ๊บขี้ตะกอนขึ้นมาทันทีก็เหมือนจิตใจคนก็เหมือนกันแหละไอ้ตอนที่เราบอกว่าดีพอที่บอกว่างามไอ้คนบอกใช้ได้นะคนกลุ่มนี้ใช้ได้พวกนี้ใช้ได้เพราะว่าเราไม่ได้ไปกวนเราไม่ได้ไปยั่วกิเลสพอไปยั่วกิเลสมันขึ้นทันทีเพราะฉะนั้น ไฟมีอยู่แล้วเมื่อเอาน้ำมันไปล่อเอาเหยื่อไฟไปใส่มันก็จะรู้ว่าไอ้นี่น่ะ เป็นอะไรไอ้นี่ดีหรือชั่ว ดีจริงนะหาได้น้อย ดีบริสุทธิ์หาได้ยาก คนเราเนี่ยจะต้องเป็นผู้ ที่คิดสร้างคิดทำ คิดทำ ในสิ่งที่มันดี สร้างในสิ่งที่มันเป็นคุณธรรม จำในสิ่งที่มีพระคุณ ดังที่ได้กล่าวแล้วว่า คนเรา สิ่งที่จะต้องทำก็คือสร้างศีลสร้างธรรมใส่จิตใส่ใจให้มีมโนธรรมจะได้ทำในสิ่งที่มันสุจริต และก็สิ่งที่จะต้องสร้างมากกว่านั้นก็คือความดี ความดีให้ตนใส่ตัวใส่ตนใส่จิตใส่ใจเมื่อตนดีจิตใจตนดีก็จะแผ่ไปสู่สังคม มากมายในกลุ่มประเทศชาติบ้านเมืองและสิ่งที่จะลืมไม่ได้คือบุญคุณของชาติศาสนามหากษัตริย์สิ่งเหล่านี้เราจะต้องรักษาไว้ เพราะว่า ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น เป็นความจำเป็นที่สุดว่าประเทศไทย อยู่ได้เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติทั้งแผ่นดิน ถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยก็จะไม่ผุดโผล่มาจนบัดนี้ และจะไม่ได้รักษาแผ่นดินมาจนบัดนี้แต่สถาบันพระมหากษัตริย์ท่านอยู่สูงไม่สามารถที่จะลงไป อธิบายขยายความดีความชอบใดๆได้ต้องดูสัมผัสด้วยจิตสัมผัสด้วยใจดูประโยชน์ที่ท่านทำ พระราชามหากษัตริย์กระทำเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินเพื่อ ประชาชนเพื่อประสบนิกรของพระองค์ท่านอาจจะเป็นทางตรงอาจจะเป็นทางอ้อม อันนี้ก็อยู่ที่ใจคนที่ปราศจากอคติเราจงสร้างจิตใจให้ดีอย่าทำความอคติขึ้นในใจเราไม่ชอบสถาบันนั้นเราไม่ชอบสถาบันนี้ไอ้สิ่งที่ไม่ชอบเพราะมันขัดประโยชน์ตัวเอง ที่ไม่ชอบเพราะมันคิดเอาเอง คิดว่าคนนั้นต้องเป็นอย่างนั้นคนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ทำไมไม่คิดว่าเราดีคนอื่นก็ดีด้วย เราไม่ทำกรรมชั่วคนอื่นเขาก็ไม่ทำกรรมชั่วไม่ใช่คิดว่าเราเป็นคนเลวแล้วคิดว่าคนอื่นเขาจะเลวเหมือนเราไม่ได้ไม่ใช่ อันนี้ต้องคิด คนเราต้องสร้างความเป็นธรรมมโนธรรมในจิตใจโดยจิตใจต้องปราศจากอคติ ไอ้คนที่มันรังเกียจในสถาบันไหนเนี่ยไปทำความดีให้ตายขนาดไหนมันก็รังเกียจอยู่นั่นเพราะมันไม่ชอบ แต่สิ่งที่มันชอบเลวขนาดไหนมันก็บอกว่าดี อาตมาเคยเขียนเตือนใจไว้ว่า จะทำการจิตใดๆเนี่ยยากถูกจิตมิตรทุกคน คนเนี่ย ทำความดีไว้มากมายทั่วแผ่นดินทำผิดพลาดแม้นิดเดียวในสายตามองเห็น ก็ ประณามปราบว่าไม่ดีแต่คนที่ชั่วจน สัมผัสด้วยจิตด้วยใจโดย ต่างๆนานา ก็บอกว่าดี คนดีแสนดีถ้าไม่ชอบไหนมันจะดีคนเลวแสนเลวถ้าชอบตอบว่าดีอันนี้แหละมันเป็นหลักของอคติธรรมที่อยู่ในจิตใจของคนทั้งพระทั้งสงฆ์และเป็นอย่างนี้แหละ เพราะมันยังอยู่ปุถุชนนี่ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ก็ดีผู้น้อยก็ดี ต้องทำสิ่งใดให้มันถูกต้อง จะทำการใดให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง 75% นอกนั้นจึงทำความถูกใจ ถ้าเราทำความถูกใจสัก 75% ในบ้านเมืองอยู่ไม่ได้สังคมอยู่ไม่ได้หมู่คณะจึงอยู่ไม่ได้และหน้าที่ที่ต้องทำ พระสงฆ์ก็มีหน้าที่พัฒนายกจิตวิญญาณเป็นผู้นำในการทำคนให้พัฒนาสร้างสรรค์ อย่ามุ่งไปด้านวัตถุจงมุ่งในการสร้างมโนธรรมให้แก่ท่านญาติโยม ถ้า เราไม่สร้างเด็กให้มีมโนธรรม เราไม่ให้เด็กศึกษาประวัติศาสตร์เราไม่สร้างเด็กให้อยู่ในศีลในธรรมแต่พื้นฐาน พอเด็กสูงขึ้นอายุมากขึ้นมันก็จะไม่มีมโนธรรมเพราะมันไม่รู้จักประวัติศาสตร์การเป็นมาคนเราถ้ารู้จักประวัติศาสตร์รู้จักสันดานรู้จักประวัติตระกูลเองเป็นมาอย่างไรเขาก็จะแอคทีฟตัวเองไม่ให้เป็นอย่างนั้นเพื่อให้ดีขึ้นให้เป็นอย่างนั้นขึ้นคนที่ไม่ยอมรับความจริงก็คือคนเห็นแก่ตัว คนที่ยอมรับความจริงได้อยู่กับความเป็นจริงได้ในปัจจุบันคือเป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญและน่าเคารพยกย่อง การที่เราไปคบคนพาลเนี่ยมันจะพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตจะหาพาไปหาผลคำว่าบัณฑิตคือผู้สุจริตรู้จริงแจ้งจริง คำว่าคนพาลคือคิดก็ชั่วทำก็ชั่วพูดก็ชั่ว คนที่เป็นบัณฑิตคิดก็ดี ทำก็ดีพูดก็ดีดังนี้เป็นต้น บัณฑิตสัตบุรุษมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น บุคคลผู้ทำประโยชน์ที่เป็นแนวที่เป็นต้นแบบ ให้แก่ประชาชนคนไทยก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกๆพระองค์ทุกๆรัชสมัยฉะนั้น เมื่อไม่ชอบ ก็อย่าทำลาย อย่าคิดทรพี ชีวิตเราอยู่ไม่มากเดี๋ยวก็ตายจากกันท่านญาติโยมทั้งหลาย อายุคนเราไม่เกิน100 ปีต้องตายจากกัน ก่อนจะตายจากกันเราดีต่อกันเป็นมิตรไมตรีกันมีเมตตาต่อกันเมตตาธรรมค้ำจุนโลกได้เพราะฉะนั้นเราจงรู้จักให้อภัยรู้จัก ยกโทษ เห็นประโยชน์ในส่วนรวมอย่าเห็นประโยชน์ในส่วนตน โดย สมเด็จพระบรมราชบิดา ทรงประทาน ข้อคิดราโชวาทไว้ว่าจงเห็นประโยชน์ ส่วนรวมมาก่อน และประโยชน์ตนมาทีหลัง แม้ในหลักพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงสอนให้ให้ เป็นเบื้องต้น รับในน้อยที่สุด รับมาแล้วต้องให้ไป พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเพื่อประโยชน์ของใครไม่ใช่เพื่อพระองค์เพื่อประโยชน์ตนแต่ประโยชน์ตนนี้นะเป็นไปเพื่อประโยชน์คนอื่น ยกคนอื่นให้พ้นทุกข์ และตนเองเนี่ยเป็นเครื่องวงกลมเป็นเครื่องจักรเพื่อหมุนหมุนไปเขาเรียกว่าธรรมจักรหมุนล้อรถหมุนชีวิตคนให้พ้นจากห่วงทุกข์ ห่วงทรมาน ห่วงที่จะต้อง ตกอยู่ใน นรกอเวจีพระพุทธเจ้าเป็นล้อรถแห่งธรรมนำท่านญาติโยมไปสู่ ความแจ้งความสว่างความรู้จริง ในสิ่งที่จะหมดสิ้นไปแห่งความทุกข์กล่าวแล้วคือนิพพานนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นบรมสุขนิพพานเป็นสุขยิ่งนิพพานเป็นสุข ที่สุดเป็นอมตะธรรม เป็นแดนสุขาวดีก็คือนิพพานคือการวางการว่าง การไม่มีกิเลสตัณหาอวิชชาครอบงำคือเป็นผู้วางได้ปล่อยวางได้ จะชั่วขณะหนึ่งก็ยังดีจะได้ถาวรก็ดีก็ขอให้ทำกันเถอะอย่าไปแข่งดีแข่งเด่นกันชีวิตเราไม่มากเดี๋ยวตายจากกันพอตายจากกันแล้วก็เอาไปเผา เอาไปฝังตามลัทธิหลักศาสนามันไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยนอกจากดีและชั่วเท่านั้น ขอให้ญาติโยมจงตั้งใจสะสมซึ่งความดีดังพุทธภาษิตกล่าวรับรองเป็นไว้ว่าสุขโขปุญญสะอุจโยการสร้างสะสมซึ่งบุญนั้นย่อมจะนำความสุขมาให้แก่เราทุกคน บุญเป็นที่พึ่งของมนุษย์ ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งใดโดยตรงบุญเป็นที่พึ่งตรงของมนุษย์ ที่แท้จริงฉะนั้นจงสร้างบุญสะสมบุญทำความดีให้เป็นเนื้อนาบุญแก่ชีวิตเถิดในห้วงพรรษานี้ท่านญาติโยมขอเจริญพรทุกท่านทุกคน เทอญ